สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็สิมากินส้มตำยายเพิงเนาะจ้า นี่เลยจ้าพี่น้อง อันนี้ซื้อมาห้าสิบบาทเนาะค่ะ เพิ่นก็จะใส่ถุงแบบนี้เลยนะจ้าเนาะ ค่ะ ค่ะเพิ่นจะใส่ถุงหูหิ้วมาแบบนี้ อันนี้ห้าสิบบาทค่ะ นี่เลยค่ะพี่น้องแพ็กเกจเพิ่นเนาะค่ะ ก็จะเป็นถุงแบบนี้เลยห้าสิบบาทนะจ้าซื้อมาจากร้านเพิ่นเลย บ่ได้หิ้วเนาะจ้า เดี๋ยวจะแกะให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องแพ็กเกจ ถุงก็จะใส่สองชั้นเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ถุงสองชั้นเลย ค่ะถึงอ่าวางก่อน อันนี้ก็คือว่าไปซื้ออยู่ร้านเล่าเลยนะจ้าร้านส้มตำยายเพิงอำนาจเจริญนะคะ นี่ค่ะ เป็นแกะออกมาแบบนี้เลย เดี๋ยวขอ เทใส่นี่เนาะจ้าพี่น้อง อืม น่าทานมากๆ นี่ค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บ โอ้หอม หอมหอมมากๆ จ้า ทีนี้แล้วก็ใส่ขนมจีนสิบบาท ว้าว สีมัน ใส่หมดเลยค่ะ อืม ค่อยๆบีออกนะจ๊ะพี่น้องเนาะ จ้ะ หอมมากค่ะพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย หอมมาก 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 ตอนนี้เพิ่นก็กำลังแตกแล้วนะจ๊ะขนมจีน แหมพี่น้องหลายๆเด้อค่ะนี่ ขนมจีนอันนี้ซื้อมาสิบบาทนะคะ ถ้าหน้าตาก็จะแบบนี้เลย ใส่กับขนมจีนค่ะ ขนมจีนซื้อมาสิบบาทเนาะค่ะ อืม มึงพี่น้องจะซิมนะค่ะบัดนี้ อืม น่าทานมาก อืมค่ะ รสชาติจะออกหวานๆนะคะพี่น้อง หวานหลังเผ็ดค่ะ ลองซิมตอนบักหุ่งมึงเนาะค่ะ อืม แต่ว่าบักหุ่งจะกรอบจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ อืม กรอบกรอบ กรอบแล้วก็รสชาติ รสชาติบักหุ่งก็จะออกหวานเนาะค่ะเนาะ คล้ายๆกับกินยำมะม่วงจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันเป็นมะละกอนะคะเนาะ แล้วเราก็เอาเส้นมาใส่ เราสามารถเติมเครื่องเติม อ่า เติมพวกกุ้งปลาหมึกได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะเดี๋ยวได้ซิมอีก หวานเนาะค่ะพี่น้องหวาน ถือว่าหวาน จ้ะพี่น้องชิมมะละกอ ค่ะ อืม มะละกอกรอบมาก จะหวานแล้วก็หอม แต่ว่าที่ความเด่นเลยคือหวานแล้วก็เผ็ด ค่ะอีกคำหนึ่งพี่น้อง เผ็ดค่ะเผ็ด อืม อร่อยอร่อย เผ็ดค่ะพี่น้องเผ็ด นี่ค่ะ ใส่กระถินลงไป ใส่นิดนึง เผ็ดค่ะเผ็ดมาก โอ้ หืมสิดีใส่ตาบ่นี่ โอ้เผ็ดจ้า ว้าว เผ็ดจ้า อืม เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ